ผมมีความถนัดนะครับด้านการเลี้ยง ชันโรงและก็เลี้ยงผึ้งนะครับแล้วก็ในแปลงของผมมีการ ปลูกสละแล้วก็ปลูกผลไม้ หลายชนิดนะครับเป็นกล้วยเป็นมะนาวแล้วก็ ใช้ชันโรงนะครับการ ช่วยผสมเกสรแล้วก็ทำให้ผลไม้นะครับมี ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและชันโรงนะครับสามารถเอาน้ำผึ้งจากชันโรงได้นะครับเอาไปจำหน่ายในราคาขวดนึงก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของผึ้งกับผมมีเลี้ยงประมาณ60ลังนะครับอยู่บริเวณนอกๆและสัตว์สองตัวนี้ครับคือชันโรงแล้วก็ผึ้งนี้ เป็นตัว ช่วยผสมเกสรดอกไม้แล้วก็เป็นตัวกับเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ คือสามารถลดการใช้สารเคมีได้100%นะครับเพราะถ้าเราเลี้ยงชันโรงหรือว่าเลี้ยงผึ้งถ้าเรายังใช้สารเคมีนะครับ ก็เราจะไม่สามารถเลี้ยงได้และก็ไม่สามารถได้ผลผลิตนะครับผลตอบรับที่ได้ขึ้นมาครับทำให้มีผลผลิตดีขึ้นทำให้ครอบครัวนะครับครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น